สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำนะคะ การจัดรูปแบบตัวเลขนะคะ number เพื่อนๆเคยเจอแบบนี้ไหมคะ เคยเจอตัวเลขที่มีเครื่องหมายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายดอลลาร์ สกุลเงิน เปอร์เซ็นต์ หรือตัวเลขมีคอมมา หรือมีทศนิยม แต่บางทีเราต้องการให้อยู่ในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่ง และก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ได้ตัวเลขตามที่เราต้องการ วันนี้จะมาแนะนำความรู้พื้นฐานในการจัดรูปแบบตัวเลขนะคะ ก็เพื่อนๆที่มีความรู้พื้นฐานแล้ว หรือว่ายังไม่มีก็สามารถดูคลิปนี้นะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ตัวเลขนะคะ ปกติเวลาที่เราพิมพ์ตัวเลขเข้าไปนะคะ แบบนี้ตัวเลขเขาก็อยู่ในเซลล์ แล้วก็เขาก็จะชิดขวาไว้นะคะ คือตอนนี้คือยังไม่มีรูปแบบใดๆนะคะ แต่เราสามารถที่จะจัดรูปแบบเพิ่มเติมนะคะ เพื่อดูตัวเลขได้ง่าย หรือว่าแสดงตัวเลขตามค่าที่ต้องการ เช่นการใส่คอมมา การเพิ่มทศนิยม การลดทศนิยม หรือการใส่สกุลเงินนะคะ เป็นต้น วันนี้จะแนะนำนะคะ ก็จะมีทั้งหมดนะคะ ที่พื้นฐานเลยนะคะ 5 หัวข้อนะคะ มีตัวเลือกทางการเงินนะคะ 2 ก็คือตัวเลขแบบเปอร์เซ็นต์ 3 คือการใส่คอมมาและทศนิยม 4 คือการเพิ่มทศนิยม และ 5 คือลดทศนิยมนะคะ ทีนี้เราจะมาดูว่าเครื่องมือการจัดรูปแบบตัวเลขนะคะ อยู่ตรงไหน เพื่อนๆก็จะอาจจะเคยเห็นนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้ Excel นะคะ หรือเคยใช้ Excel แล้วนะคะ ก็จะอยู่ด้านบนนี้นะคะ ที่มีคำว่า number นะคะ ก็คือกลุ่มการจัดรูปแบบตัวเลขนะคะ เรามาเรียนรู้ที่ข้อ1นะคะ เลือกทางการเงินนะคะ ก็จะตัดภาพมาให้เพื่อนๆได้เห็นชัดเจนนะคะ คือตัวไหนคือตัวที่วงกลมนี้นะคะ คือตัวเลือกทางการเงิน ตัวเลือกถ้าเราไปกดนะคะ ถ้าเราไปกดเลือกอย่างข้อนี้นะคะ เราไปกดเลือก ก็จะมีขึ้นมาเป็นบาทเงินบาทไทย หรือว่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะคะ เราก็สามารถเลือกที่ ตัวเลือกนี้ได้เลยนะคะ ตัวอย่างในข้อนี้เช่น ปกติแล้วเราจะพิมพ์ตัวเลขไปเขาจะเป็นตัวเลขแบบธรรมดาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากใส่เป็นสกุลเงิน ให้เราไป คลิกที่เซลล์ที่เราต้องการนะคะ ที่มีตัวเลข แล้วเราก็ มาเลือกสกุลเงินนะคะ ถ้าต้องการเป็นสกุลเงินไทย กดที่คำว่าบาทไทยนะคะ ก็จะเป็น สกุลเงินบาทไทยนะคะ แต่ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นสกุลเงินดอลลาร์ ให้คลิกที่ตัวดอลลาร์ ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น เงินดอลลาร์ค่ะ สำหรับความรู้ถัดมาก็คือตัวเลขแบบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขแบบเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เครื่องมือตัวนี้ percent style หรือจะใช้ Control Shift เปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นคีย์ลัด ก็เปอร์เซ็นต์นะคะ แบบนี้นะคะ ให้ เราไปคลิกเซลล์ที่เราต้องการแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ กดเปอร์เซ็นต์ กดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราจะกรอกข้อมูล เราก็สามารถกรอกตัวเลขเข้าไปได้เลย เช่นเราจะกรอกเป็น 100% นะคะ แล้วกด Enter เราก็จะได้ตัวเลขที่เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ ลำดับถัดมานะคะ ก็จะเป็นการใส่คอมมาและทศนิยมนะคะ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ รูป คอมมาและทศนิยมนะคะ ส่วนเครื่องมือก็จะเป็นตัวนี้นะคะ comma style เราสามารถที่จะไปเซลล์ที่ต้องการนะคะ แล้วกดเครื่องหมายคอมมา ตัวเลขก็ จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขที่มีเครื่องหมายคอมมานะคะ แล้วก็มีทศนิยมเพิ่มเข้ามา ก็จะได้แบบนี้นะคะ หัวข้อถัดมาก็เป็นการเพิ่มทศนิยม ก็เป็นรูปนี้นะคะ ส่วนเครื่องมือก็จะเป็นตัวนี้นะคะ increase increase มาจากคำว่า เพิ่มนะคะ decimal คือทศนิยมนะคะ เพิ่มทศนิยม เราจะ มีตัวอย่างให้ดูนะคะ ก็คือว่าให้ไปคลิกที่เซลล์ที่เราต้องการ แล้วให้กดคำว่า increase decimal นะคะ 1 ครั้งก็คือเพิ่มทศนิยม 1 ตำแหน่งนะคะ กด 2 ครั้งคือ 2 ตำแหน่ง 3 ครั้งคือ 3 ตำแหน่งแบบนี้นะคะ ลำดับถัดมา คือการลดทศนิยม การลดทศนิยมนะคะ คือตัวนี้ เครื่องหมายลูกศรชี้ไปทางขวา ในเครื่องมือก็คือตัวนี้นะคะ decrease decimal นะคะ ตัวนี้ให้เพื่อนๆไปที่เซลล์ที่ต้องการนะคะ แล้วกดคำว่า decrease decimal นะคะ ก็จะทำการลดทศนิยมให้เรานะคะ กด 1 ครั้งคือลด 1 ตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็เป็นการจัดรูปแบบตัวเลขนะคะ เป็นความรู้พื้นฐานทั่วไปนะคะ ที่เพื่อนๆต้องรู้นะคะในการใช้ Excel นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ หากไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ เป็นความรู้พื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้ และก็สามารถนำไปใช้งานได้ตลอดไปนะคะ ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณค่ะ